ตาบอดสีจะเห็นโลกเป็นสีขาวดำจริงหรือไม่ วันนี้เพิ่งมีคำตอบไปฟังกันเลย ตาบอดสีเนี่ยมีหลายแบบ เพราะการที่ดวงตาเราอ่ะมองเห็นสีเกิดจากส่วนในดวงตาที่เรียกว่าเซลล์รับภาพสี ซึ่งแบ่งออกเป็น สาม แบบคือ หนึ่ง เซลล์รับภาพสีเขียว สอง เซลล์รับภาพสีแดง สาม เซลล์รับภาพสีน้ำเงิน ซึ่งในหลายกรณี เช่น ถ้าเซลล์รับภาพสีเขียวไม่มี ไม่ทำงานหรือทำงานไม่ปกติ สีที่จะโดนกระทบคือสีเขียว หรือสีที่มีสีเขียวอยู่ในนั้น แต่สีอื่นๆก็ยังคงมองเห็นได้เป็นปกติ ดังนั้นตาบอดสีจึงแยกย่อยได้หลายกรณี เช่น ตาบอดสีแดงเขียว แปลว่ามองเห็นสีแดงเขียวใกล้กัน หรือตาบอดสีน้ำเงินเหลือง แปลว่าเห็นสีน้ำเงินใกล้สีเขียว และเห็นสีเหลืองใกล้สีแดงเป็นต้น ส่วนตาบอดสีที่เห็นเป็นขาวดำเลย หรือเรียกให้ถูกกว่าคือสีเทาๆ แปลว่าเซลล์รับภาพสีนั้นน่ะต้องพังทั้งสามแบบเลย ซึ่งอาการนี้จะพบน้อยมากเมื่อเทียบกับบอดแค่บางสี อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตาม กดหัวใจ และกดแชร์ ให้ร้านหมอแว่นตาสาขาสามพรานด้วยนะ